อ่ะอันนี้คืออะไรอะคะ
ต้มยำค่ะ
Oh, looks spicy นะคะ Oh, oh, what is this? Ah, yeah.
ด่าได้ไหม
อย่าเพิ่งด่าสิคะฉันจะเอาอะไรนะเอาอะไรอะ
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
อะไรอะ Oh, look at this. Oh, uh, this with fish.
ตะไคร้ค่ะเลมอนกราสค่ะ
Is oh, you eat the grass? You eat it? Oh. ชิมสักนิดนึงนะคะ
เชิญค่ะเชิญเชิญ เผ็ดไหมคะ
เผ็ดมากเลยค่ะ ขออีกสักนิดนึงนะคะ อย่างนี้ก็ดีนะ